Celeb ใจบุญ เดินหน้าทำมูลนิธิรับมือวิกฤตโควิด มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ ก่อตั้งมูลนิธิมาดามแป้ง ด้วยแนวคิดของพลังแห่งการให้ มาดามแป้งเล่าถึงวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งมูลนิธิว่าต้องการส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ สร้างอาชีพพัฒนาชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยภายใต้แนวคิดส่งต่อน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน นอกจากนี้ยังตั้งโครงการครัวมาดามเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตดังกล่าวอีกด้วย ปิ่น สุวดี พึ่งบุญพระ บอสหญิงเก่งแห่ง พี พี กรุ๊ป ที่มีส่วนในการช่วยงานของมูลนิธิแสง ไซกี เหตกูล ที่มีคุณแม่ของเธอร่วมก่อตั้ง ด้วยการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ เพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่ชนบท แม้จะไม่มีความรู้ด้านการแพทย์ แต่ทุกครั้งที่ออกหน่วยแพทย์ Celeb สาวใจบุญก็ใช้แรงกายช่วยด้านอื่นที่มีความถนัด โดยเฉพาะความสามารถพิเศษด้านงาน organize มาช่วยบริหารจัดการในหน่วยแพทย์ ฝั่งตระกูลจิราธิวัฒน์ก็ไม่น้อยหน้า จัดทำโครงการเซ็นทรัลโรบินสัน ทำด้วยใจไฟท์โควิด สิบเก้า ร่วมสมทบทุนสนับสนุนงานวิจัย พัฒนากระบวนการรักษาและยับยั้งเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อมอบแก่แพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมูลนิธิเตียงจิราธิวัฒน์ ซึ่งเป็นมูลนิธิที่จัดตั้งขึ้นเพื่อทำการกุศล มอบสิ่งดีๆเพื่อสังคมมาแล้ว หลากหลายโครงการ ด้านตระกูลพรประภา ก็มีมูลนิธิไต้ล้ง-เช็ง พรประภา ที่ตั้งชื่อตามต้นตระกูล ซึ่งตอนนี้ได้รุ่นหลานคือ ปรีชาพรประภา นั่งเป็นประธานมูลนิธิ ยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่สังคมและสาธารณสุขของไทย ยิ่งต้องการความช่วยเหลือมากกว่าช่วงไหนๆ จึงได้เห็นบรรดารุ่นหลาน รุ่นลูกของตระกูลพรประภาช่วยกันจัดการเรื่องเงินและทรัพยากรทั้งหลายมาบริจาคช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น มูลนิธิ ดอกเตอร์เทียม โชควัฒนา ของตระกูลโชควัฒนาที่ตั้งขึ้นมา สามสิบห้า ปีแล้ว ในช่วงโควิด สิบเก้า ก็ยิ่งจัดกิจกรรมเพื่อสังคม ไม่ว่าจะบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ จัดส่งอาหาร รวมไปถึงการนำความเชี่ยวชาญด้านธุรกิจของบริษัท มาต่อยอดช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าจะเป็นการผลิตชุด พี พี อี รวมถึงโครงการล่าสุดอย่าง ไทยช่วยไทย เราสู้ไปด้วยกันกับนักรบ พี พี อี